ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะชุดสรุปจากอาจารย์กบินนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ก็เข้านะคะอยู่ในชุดสรุปนะคะอาจารย์ให้ศูนย์เจ็ดเข้าตรงๆนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูได้ติดตามนะคะก็คงจะรู้ว่าเลขของอาจารย์เข้าหรือไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าถ้าเข้าแอดก็บอกว่าเข้านะคะไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะ สำหรับ คลิปก่อนแอดก็นำเสนอไปแล้วนะคะเป็นชุดเต็มนะคะอันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมเนาะชุดเต็มของอาจารย์กบินนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอชุดสรุปนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งในชุดเต็มนะคะเผื่อว่า ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้เคยติดตามสูตรของอาจารย์กบินนะคะ อาจารย์ก็จะให้มา สองคลิปนะคะคลิปแรกก็เป็นชุดเต็มนะคะคลิปที่สองก็เป็นชุดสรุปในโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์ ฝันดีหรือยังคะ
เออเมื่อคืน เมื่อคืนฝันดีมากๆเลย
โอ้ยดีเลยค่ะอาจารย์เนาะตัวเลขจะได้เข้าอีกเนาะอาจารย์
อืม ผมว่า ผมว่าหวยงวดเนี้ยผมถ้าผมฝันอย่างเงี้ยผมผมมีสิทธิ์ถูกอะ
ค่ะค่ะอาจารย์
เออก็เหมือนก็เหมือนฝันเหมือนงวดที่แล้วอ่ะ
อ๋อค่ะ
ฝันว่าได้ไปหาปลาไปเห็นปลาอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ก็
ค่ะ
ก็ได้ปลาเนาะสรุปสรุปก็คือได้ปลาเนาะ
ได้ปลาแล้วก็ถูกหวยเนาะ
อืมเหมือนงวดที่แล้วไง
ค่ะ
หรือว่า หรือว่าฝันผมมัน เอ่อจิตจิตยังอยู่กับงวดที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าผมฝันว่าได้ปลานะได้ปลาแล้วก็ได้ไปได้ไปลักเอ่อ
<laughs> ค่ะ
ผลไม้อะเนาะได้ไปลักฝรั่งเขาอะฝรั่งที่เขาปลูกอะ
อ๋อค่ะอาจารย์
แล้วก็มาเยอะเยอะเยอะเลยอะผลไม้อะ
อ๋อ
ฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
อืมลักแล้วก็ เอามากินอะเนาะกินก็เจ้าของก็ตามมาบอกผมขอแล้วผมขอแล้วอะไรประมาณนั้นอะ
อ๋อ
บอกว่ายังไม่ได้ให้เลยคือรักคือรักเอาเหรอคือรักเอาเหรอบอก
อ๋อ
ก็ผมขอแล้วไงว่าก็เห็นอยู่งานเห็นนั่งอยู่อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ก็ ก็บอกไม่ได้เราก็ว่า ของอะไรของซื้อของขายอะไรประมาณนั้นบอก ขายผมก็จะซื้อแต่ว่าผมผมผมขอแล้วผมอะไรประมาณนั้นย้ำแล้วย้ำอีกอยู่
<laughs>
คิดว่าคิดว่าสองอย่างเนี่ยผมฝันเนี่ยผม ผมมั่นใจนะว่าผมน่าจะถูกหวยอีกนะพวกนี้
ค่ะอาจารย์
อืมคือฝันดีอะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะถ้าได้กินของกินก็น่าจะโชคดีนั่นแหละเนาะอาจารย์
อืม ใช่ใช่เหมือนเหมือนเมื่อที่แล้วไงที่ผมบอกว่าฝันว่าได้เก็บส้มเขียวหวานเหรอเนาะ
ค่ะ
อืมลักษณะเดียวกันถึงผมว่าเอ๊ะมันมันจะย้อนในจิตของผมมันยังอยู่ในในจุดนั้นหรือเปล่าผมก็ยังสงสัยอยู่นะแต่ว่ามันก็ฝันดีฝันเมื่อคืนนี้เอง
อืม อ๋อค่ะอาจารย์
อืม หลังจากที่ผมทำเลขไว้ให้กับละอองอะเนาะว่า
ค่ะวันนี้
ผมว่าน่าจะอืม
วันนี้ก็ให้อาจารย์ไอ ชุดทำชุดสรุปให้ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์
ก็ก็เหมือนที่คุยไว้มันแหละ นะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วนั่นแหละว่า ชุดสรุปเนี่ยมัน คือผมจะสรุปให้สองคู่อะเนาะบนสองคู่ล่างสองคู่
ค่ะ
ซึ่งก็คิดว่า น่าจะเป็นตัวที่ใช่เลยนะครับน่าจะเป็นตัวที่ใช่นะครับ
เพราะว่าไอ้งวดก่อนก็เข้าชุดสรุปเนาะอาจารย์เนาะศูนย์เจ็ดนะอาจารย์
เออใช่อยู่เพราะว่าคือจริงๆอะตามหลักศูนย์เจ็ดก็มันอยู่ในชุดเต็มอยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
อืมเพียงแต่ว่าในชุดเต็มเราไม่ได้ลงไปแค่นั้นเอง
อืมค่ะ
เหมือนกับชุดนี้แหละชุดนี้ผมยิ่งมั่นใจกว่างวดที่แล้วอีก
โอ้ยสาธุขอให้ปังเนาะอาจารย์
งวดที่แล้วศูนย์เจ็ดเนี่ยมันเด่นชนดับ
อืม
ที่เหมือนกับที่ผมบอกละอองนั่นแหละ
ค่ะ
อืมมันเด่นชนดับแต่แต่งวดนี้เด่นชนเด่นเลย
โอ้ดีเลยเนาะอาจารย์เนาะเด่นชนเด่นเนาะ
อืมผมว่ามีโอกาสเข้าอ่ะเลขอ่ะ
ค่ะ
อืม ทั้งบนทั้งล่างอ่ะงวดนี้
โอ้ค่ะดีดีค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ นะครับ ก็เอาเลยเนาะ
ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
ก็ คือจริงๆเมื่อที่แล้วผมว่าจะเน้นตัวเดียวข้างบนเนี่ยจะเน้นวิ่งตัวเดียวแต่ที่
อืม
คือจริงๆอ่ะผมมั่นใจสองตัวเลยเผลอๆมาด้วยกันด้วย
ค่ะ
เอาวิ่งบน
วิ่งบน
อืมเลขตารางก็คงไม่ต้องแล้วนะ
ค่ะค่ะเอาวิ่งเลยค่ะ
หก หก
หก
อืมตัวนี้เด่นเด่นชนเด่นเลยนะ
ค่ะ
อืมในสูตรกำลังวันแล้วก็ในสูตรเลขในสูตรแล้วก็เลขในกำลังวัน แล้วก็อีกตัวนึงทิ้งไม่ได้เหมือนกันผม เหมือนคลิปที่แล้วอ่ะเนาะ
ค่ะ
สอง
หกกับสองเนาะ
ซึ่ง อืมซึ่งเป็นตัวเดิมนะครับ
อืม
ผมคิดว่าสองตัวนี้เลือกได้เลยระหว่างหกกับสองเนี่ย
อืม
มีโอกาสมาด้วยกันด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์
จับคู่สองคู่เน้นๆ
ค่ะ
สองหกตัวเดิม
สองหกตัวเดิมเนาะ
อืม
ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง ศูนย์หก
สองหกกับศูนย์หก
เออสองคู่นี้เท่ากันนะครับเด่นเท่ากัน
อ๋อ ค่ะอาจารย์
มีโอกาสมาเท่ากันนะครับ ในแนวทางเลขสูตรนะครับ
ค่ะ
ในแนวทางเลขกำลังวัน สามตัว
ค่ะ
จะมีสองคู่มีสองชุด
ค่ะอาจารย์
ซึ่งชุดที่แล้วก็ให้ไปแล้วล่ะแต่ชุดนี้ผมเน้นย้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แปดสองหกครับ
แปดสองหก
หนึ่งสองหก
แปดสองหกกับหนึ่งสองหก
เออแล้วอีกคู่หนึ่งอีกชุดหนึ่ง แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หก
คู่นี้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่า ท่านใดชอบศูนย์หก ใช้เจ็ดศูนย์หกได้นะครับคู่นี้
อ๋อ
คู่ แปดศูนย์หกเนี่ยแปดศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก ประมาณนี้
อ๋อค่ะ
แต่แต่ก็ไม่ต้องลงหรอกละอองเพราะว่ามันจะเยอะไป
อ๋อค่ะค่ะถ้าถ้าใครไม่ชอบแปดก็เอาเจ็ดใส่ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
อ๋อไม่ชอบแปดเอาเจ็ดใส่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่า ในตัวเลขตั้งเนี่ยเลขหลักของมันเนี่ยระหว่างหกศูนย์สองเจ็ดเนี่ย เหมือนชุดที่แล้วนะครับ มีแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะอาจารย์
หก ศูนย์สองเจ็ด แต่ว่าเจ็ดนี่น้ำหนักจะน้อยนะครับผมให้เจ็ดดับสิบ เป็นหน่วย
ค่ะ
เหมือนที่เคยคุยไปใน คลิปก่อนโน้นเนาะว่า สามบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ได้ศูนย์ นั่นคือศูนย์ดับบนแต่มันเช่นเออมันชนเด่นเนาะ
ค่ะอาจารย์
ซึ่งวันนี้วันนี้ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด
อืมสุด
เจ็ดนี้มาได้คือหลักร้อย
อืมเจ็ดเจ็ดอยู่หลักร้อยเนาะ
นะครับในสูตรของผมเจ็ดดับหน่วยและสิบ
อืมค่ะอาจารย์
ประมาณนี้ก็ ก็จะเหลือตัวเด่นอยู่แค่สามตัวก็คือหกศูนย์สองประมาณนี้มีโอกาสมาด้วยกันนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ข้างล่าง
ค่ะวิ่งล่างค่ะอาจารย์
ข้างล่างนี้ผมเน้นตัวเดียวได้นะครับก็คือสี่ครับ
วิ่งล่างเน้นสี่นะคะ อืม
จับคู่เน้นๆเลย
ค่ะอาจารย์
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สี่นี้สามารถรูดได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าสี่
อ๋อ
สี่ติดนะครับ
ค่ะอาจารย์ ศูนย์สี่หนึ่งสี่เนาะ
ตัวเด่น ในในสูตรตัวเด่นในเลขกำลังวันก็คือสี่หนึ่งศูนย์ ประมาณนี้ข้างล่าง
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ก็จะมีตัวกันอีกหนึ่งตัวนะครับตัวกันนี้เด่นมาก
ตัวกัน
เด่นมากทิ้งไม่ได้นะครับก็เพิ่มเป็นสามคู่เนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี คงไม่ว่าหรอกนะครับเพราะว่า
ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์
มัน มันมันตัดไม่ได้เนาะมันเด่นมันมันเด่นพอกัน
ค่ะอาจารย์
หนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดอืม
หนึ่งเจ็ดครับ
อืม
เมื่อกี้ผมบอกว่าเจ็ดดับหน่วยสิบบนนะครับแต่ข้างล่างเด่นนะครับเจ็ด
อ๋อค่ะอาจารย์
เน้นสุดๆเลยตัวเดียวเลยนะครับ
ค่ะ เน้น
ศูนย์สี่
เน้นล่างศูนย์สี่เม็ดเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
เม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวเดียววิ่งสี่เลยรูดสี่เลย
ค่ะค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ค่ะทีนี้บนเน้นตัวไหนเนาะอาจารย์
บนนี้ผมชอบสองคู่เลย เท่าๆกัน
อ๋อเน้นทั้งสองคู่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม มีโอกาสมีโอกาสแตกมีโอกาสเข้าสองคู่นี้แหละ
ค่ะอาจารย์
อืม สองหก
ค่ะสองหกค่ะ
ศูนย์หก
ค่ะอาจารย์
อืมเน้นสุดๆสามตัวหนึ่งสองหก
เน้นสุดๆสามตัวคือหนึ่งสองหก เม็ดเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
เออ อืมเม็ดเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
มีตัวกลับเลยนะข้างบนข้างล่างงวดนี้นะครับ
อ๋อก็ต้องซื้อกลับด้วยเนาะอาจารย์เนาะสองหกหกสอง
เออซื้อกลับแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าเลขของผมเนี่ยบนคือบนล่างคือล่างนะครับไม่ต้องคูณนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องคูณเนาะอาจารย์ซื้อบนไปเลยเนาะ
เออแต่แต่ว่าถ้าถ้าคูณเนี่ยผม ผมให้แนวทางไปคือคูณศูนย์สี่ไปบนล่าง
อ๋อศูนย์สี่บนล่างเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เด่นเหมือนกัน เออตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวคู่เดียวนะครับ
ค่ะอาจารย์
บนล่างคูณได้นะครับ
อื
ส่วนที่เหลือก็คือล่างคือล่างบนคือบนนะครับ
ม ค่ะ
คูณคูณแค่ศูนย์สี่
อืม ค่ะอาจารย์
เหมือนที่เหมือนที่เหมือนที่บอกไปนะครับว่า
ค่ะงวดนี้ก็ยังคงมั่นใจเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์
ก็ มั่นใจเหมือนเหมือนเหมือนงวดที่แล้วแล้วมานะครับเหมือนกันมั่นใจมั่นใจซึ่งวันนี้ผมมั่นใจมากๆเลยนะครับ มากกว่างวดที่แล้วด้วยซ้ำไป
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกอะเนาะว่าถ้าว่าสองหกก็มีตัวกลับศูนย์หกมีตัวกลับก็ตัวกลับก็น้อยๆหน่อยเพราะว่าผมวาง
อ๋อ
วางหลักหน่วยหลักสิบไปเท่าไหร่
ค่ะก็จะเน้นตัวตรงมากกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ ทุกตัว อืมทุกตัวนี้ก็มีตัวกลับหมด
ค่ะ
นะครับ ก็ ที่ที่ผมเชื่อว่าผมมีความมั่นใจมากๆวันนี้ก็คือเด่นชนเด่นเนี่ย
อ๋อ เด่นชนเด่นแตกอีกแน่ๆเนาะอาจารย์เนาะ
ติดติดติดครับติดติดเนี่ยระวังหกเนี่ย
อ๋อ
หกเนี่ยถ้าหลุดบนน่าจะเป็นข้างล่าง
อ๋องวดงวดก่อนก็ออกศูนย์เจ็ดงวดนี้ก็ให้ศูนย์หกเนาะอาจารย์เนาะ
เออศูนย์หกศูนย์หกแต่แต่ศูนย์หกหกศูนย์เนี่ยมันมีตัวกลับ
อืม
ก็กลับน้อยหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะอาจารย์
นะครับ ก็ให้ เอฟ ซี เขาพิจารณาดูนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวที่ผมเน้นมากๆเลยก็คือเนี่ยหนึ่งสองหกนี่แหละ
อ๋อ
จัดไปนะครับ
ค่ะ
ก็ มีแค่นี้นะครับก็ ก็ตัวอีกตัวหนึ่งใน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 ตัวเอ่อในตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนของผมนะครับก็ให้แนวทางไป
ค่ะ
นะครับคิดว่าไม่มานะครับทั้งทั้งสามหลัก
อ๋อ
เอ่อ
เลขที่ไม่มาป่ะ
หน่วยสิบร้อยเนี่ยไม่น่ามีสาม
อ๋อ
นะครับสาม
มีสาม
เลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับก็
เลขไม่มา
ไม่ต้องถึงกับว่าดับนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะไปกระทบกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เขา
อืม
เด่นสามมาเนาะ
ค่ะเลขที่ไม่มาคือมีสามแล้วก็อะไรอีกคะ
อีกตัวหนึ่งถ้าพูดถึงเลขในตารางแล้วก็เลขสูตรก็คือห้าไม่น่าจะมี
อ๋อสามแล้วก็ห้านะคะที่ว่าไม่น่าลงทุนเนาะ
เออจำเพาะบนนะ
อ๋อ
จำเพาะบน
ค่ะ
จำเพาะข้างบน
อ๋อ ค่ะอาจารย์
เออไม่เกี่ยวกับข้างล่างข้างล่างนี่เด่นอันสามยังเด่นอยู่
ค่ะ โอ้มาอีกแล้ว ค่ะ
ครับก็โอเคครับเนาะ
ค่ะก็ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี เหมือนเช่นเคยค่ะอาจารย์
ถ้าว่าเดี๋ยวผมฝันดีซ้ำเข้าไปอีกก็รอวันวันหวยออกเนาะถ้าเรามีเวลาเนาะเดี๋ยวผม โทรไปหาถ้าว่าถ้าว่าฝันดีมากๆหรือว่าความฝันเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ เออก็คง ก็คงเป็นวันหวยออกแต่ถ้าว่าเออ ไม่มีความฝันหรือไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็คงมีแค่นี้สรุปโค้งสุดท้ายก็มีแค่นี้เนาะ
ค่ะค่ะค่ะอาจารย์
อืม ครับก็ขออวยพรให้กับพวกเรานะครับให้กับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับจงโชคดีนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับซึ่งก็ ถ้าพูดไปแล้วก็คือวันปีใหม่ของไทยเราอะเนาะ
ค่ะ
อืม ก็ขอให้พี่น้องพวกเราทุกคนจงโชคดีนะครับมีความสุขเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน ทุกท่านนะครับผม นะครับโชคดีครับ
ค่ะแอดก็ขอบคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ